สุขภาพดีที่เมืองไทยรายการเพื่อคนรักสุขภาพที่จะทำให้ร่างกายแข็งแรงทั้งกายและใจ ช่วงใส่ใจสุขภาพพบกับแขกรับเชิญที่จะมาให้ความรู้เรื่องของสุขภาพ
มีทั้งบุคลากรที่เป็นแบบอย่างในการใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพนะครับ
ช่วงสุขภาพดีวิถีไทย ชวนชิม ชวนชม เที่ยวทั่วเมืองไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ร้อนๆแบบนี้มิกกี้อยากจะชวนคุณผู้ชมมาดับร้อนเป็นอาหารบำรุงไตวันนี้ฝีมือครูป๊อปค่ะ การันตีได้ว่าอร่อยแน่นอนค่ะ
ช่วงดูแลสุขภาพใจกับมนารมย์ สร้างความเข้าใจเรื่องของสุขภาพจิตที่สัมพันธ์กับชีวิต
ทั้งหมดนี้เนี่ยก็เพื่อทำให้ผู้มารับบริการผู้ป่วยมีสุขภาพจิตที่ดี
ทุกวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาทาง ทรูวิชั่น หนึ่งร้อยยี่สิบ หรือ ที เอ็น เอ็น สอง
พบกับรายการสุขภาพดีที่เมืองไทย เวลา เก้าโมงเช้าทางช่อง ทรูวิชั่น ที เอ็น เอ็น สอง กับผมชยุทธวันเกิดนะครับ